อ้าวเริ่มเลยนะวันนี้เนื้อหาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เพราะเวลาเหลือน้อยลงแล้วนะครับ อันนี้เราจะพูดถึงหัวข้อเรื่อง Cable รับแรงนะครับอ่าก็จะเรียนสักสองแบบก็คือรับแรงแบบจุดนะครับกับแบบกระจายสม่ำเสมอ เอาที่ Cable รับแรงแบบจุดก่อนนะครับ หลักการก็คือใช้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการแตกแรงเข้าสู่แนวแกน x แนวแกน y นะให้ได้ก็แล้วกัน ดูที่โจทย์เลยนะครับ เราจะมีโซ่เหล็กอยู่ นะ โค้งหย่อนตามรูปนี้ครับ รับน้ำหนักลังไม้อยู่สองลัง ลังละสามสิบกิโลนิวตันแล้วก็ยี่สิบกิโลนิวตันห้อยแขวนอยู่ดังรูป ให้หาแรงภายในนะครับที่เกิดขึ้นในในโซ่เหล็กนะครับเป็นแรงภายในนะครับเพราะนั้นก็อาจจะมีสิทธิ์เป็นแรงดึงหรือแรงอัดแต่ถ้าเป็นโซ่ก็น่าจะเป็นแรงดึงใช่ไหมครับเพราะนั้นก็หาแค่ตามโจทย์สั่งพอนะครับ ถ้าหาครบอาจจะใช้เวลาพอสมควร นะครับเท่านั้น เพราะนั้นตรงตำแหน่งที่เขาให้หาเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ลองไปติ๊กถูกดูสักนิดหนึ่งนะครับก็คือตรงเส้นนี้ กับเส้นนี้ เส้นนี้ไม่ต้องหานะครับพอได้แรงภายในสองเส้นนี้แล้วก็หยุดคำนวณได้เลยนะครับ ไอตัวแรงภายในโซ่เหล็กตัวนี้ให้ตอบในหน่วยกิโลนิวตัน อ่าแล้วก็ระบุชนิดของแรงภายในด้วย ซึ่งมันน่าจะเป็นแรงดึงเนี่ยแหละครับอ่า อ่า เริ่มต้น ก็เอารูปโจทย์ตัวนี้เป็น free body ทั้งระบบไปเลยนะครับ อ่าเป็น free body ทั้งระบบไปเลย นะครับ อ่าเราอาจจะเอาระยะในแนวราบทั้งหมดเนี่ยมารวมกันก่อนนะครับ อันนี้รวมกันรวมกันรวมกันจะได้ สามจุดห้าศูนย์ เมตร อ่า หลังจากนั้นก็มาแต่งแต้ม free body ให้สมบูรณ์นะครับโดยเฉพาะ free body ที่เราจะมุ่งไปที่การคำนวณของเรานะเพื่อหาแรงภายในนะครับ อย่างแรกคือน้ำหนักของลังแล้วก็ใส่เป็นแรงลงให้หมด นะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็ใส่เป็นแรงดึง นะครับ แล้วก็ให้ต่อแรงตรงนี้ขึ้นไปด้านบน นะ ต่อแรงนี้ขึ้นไปด้านบน นะ ต่อแรงขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็แรงตัวนี้จะถูกแตกเป็นแกน x กับแกน y ก็คือต้อง ดูเรื่อง free body ให้ถูกกันแล้วกันนะครับ อ่ะประมาณนี้นะเท่าที่จะเห็นแล้วก็เติมให้ครบมากกว่านี้อีกนะครับ อ่ะตรงนี้คือ ถ้าดูตามนี้คือเส้นเชือก ที เอ เส้นลวด ซี เอ นะครับโลเหล็กโซ่เหล็กตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือแนวแรงเดียวกัน ก็จะเป็น ที ที เอ อ่ะ ที ที เอ แล้วตรงนี้ถ้าเราแตกเป็นเข้าสู่แกน x นะครับ ตรงนี้เป็นจุด A ก็ถือเป็น เอ เอ็กซ์ แล้วกัน อันนี้ก็เป็น เอ วาย นะครับ ตรงนี้ใช้ความสัมพันธ์เป็นสามเหลี่ยม ก็ได้หรือเป็นมุมก็ได้ เพราะ เรารู้ ความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่แล้ว ตรงนี้ เราจะใช้ ระยะตรงนี้คือ ศูนย์จุดหก นะครับ ตรงนี้ก็เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง นะครับ หาฝั่งตรงข้ามคงหาเป็นนะครับ ได้ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะ ใช้แตกแรง ที ที เอ ตัวเนี้ยเข้าสู่แกน x แกน y เหมือนตัดจอยอะครับ แล้ว ส่วนตรงนี้ให้เป็นมุม ต้องหามุมตรงนี้ด้วย เป็นมุมเซตาหนึ่ง นะครับ แล้วส่วนแรงภายในตรงนี้ นะครับ จะเป็น ที ที โอ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น ที ที เอ ตรงแนวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเอาแค่วาดแค่เฉพาะที่เกี่ยวข้องเพื่อหาแรงภายในของของสองช่วงนี้ของโซ่เหล็กตรงนี้อันนี้ผมไม่ได้วาดเลยนะอ่ะ ผมพร้อมแล้ว เอาเริ่มต้น เริ่มต้นเนี่ยเราจะคำนวณจากขวามาซ้าย นะครับจากขวามาซ้ายเพื่อหา ที ที เอ ให้ได้ก่อน นะครับหา ที ที เอ ให้ได้ก่อน วิธีการของเราคือเราจะเอาจุด D เนี่ยเป็นจุดหมุน นะครับเป็นจุดหมุน ก็ซิกมา M ที่จุด D จะเท่ากับศูนย์ นะครับ ในที่นี้ขอใช้ตามเป็นบวกนะครับ ก็เอาแรงทั้งหมดเนี่ยที่เห็นนะครับ ทั้ง ที ที เอ แรงต่างๆเนี่ยไปหมุนรอบจุด D ที ที เอ ของเราเนี่ยจะต้องติดสองตัวแปรแน่นอนเพราะเราแตกเป็นแกน y กับแกน x นะครับเราเอา ที ที เอ ตัวเนี้ย แรงตัวเนี้ยแตกตรงนี้นะครับที่จุด A แล้วก็หมุน ระยะทางถึงจุด D นะครับพอแตะเข้าสู่แกน x ก็หมุนให้ถึงจุด D ตอนที่ทำท่าหมุนเนี่ยมันหมุนทวนเข็มนะครับเพราะนั้นต้องเป็นลบก่อน ลบด้วย ที ที เอ คือแรงนี้นะครับแนวแรงเดียวกัน ที ที เอ เราทำให้เป็นแกน y ก่อน ถ้าทำให้เป็นแกน y เลขอะไรส่วนกันครับ ศูนย์จุดหก ส่วนด้วย หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด อ่า ตอนนี้ แรงอยู่แกน y แล้ว พอเสร็จแล้วอยู่แกน y แล้วตรงจุด A นะให้คูระยะทางถึงจุด D ระยะเท่าไหร่ครับ สามจุดห้า อ่า สามจุดห้า คงไปพอไปได้นะอ่า ไปต่อแรงนี้ครับเอาตัวนี้แตกเข้าสู่แกน x มั่งติดตัวแปรแน่นอน อ่าแล้วทำท่าหมุนหมุนทวนเข็มเหมือนกันเอาลบไปกิน ลบ ที ที เอ นะครับตอนจับนอนแกน x เลขอะไรส่วนกันครับ หนึ่งส่วนด้วย หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นอนแล้วครับพอนอนเสร็จหาระยะให้เจอนิดเดียวระยะเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสี่ อ่า อันนี้มุมมองของการหมุนว่าจะมาเขียนแบบนี้ อันนี้แบบนี้ อ่า ศูนย์จุดสี่ พอเสร็จแล้วก็เป็นแก๊งแรงลงแล้วครับ แก๊งแรงลงก็คือ ลังไม้ตัวนี้ครับยี่สิบกับสามสิบอ่า ทำท่าหมุนรอบจุด D มันหมุนตาม นะครับก็บวกด้วยยี่สิบ คูณกับเท่าไหร่ครับยี่สิบตัวนี้ สองจุดห้า คือเทมเมนต์เป็นก็ต้องจะไปได้นะครับ บวกด้วยสามสิบคูณระยะเลขอะไรครับหนึ่ง เนี่ยแค่นี้ครับเริ่มไม่ถูก เท่ากับศูนย์ อ่าพอเสร็จแล้วก็ย้ายข้าง ให้ได้แรงภายในของ ที ที เอ เหมือนเราคำนวณตรงนี้แต่มันแนวเดียวกันนะครับเราจะเอาตรงนี้หรือตรงแนวตรงนี้ก็คือคำตอบเดียวกัน ที่เหลือเป็นกระบวนการของการคิดเลขนะครับเราก็กดคิดเลขก้อนนี้มาก่อน นะครับเอาตัวเลขไว้ข้างหน้าจะได้ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เอา ที ที เอ ไว้ข้างหลัง ตรงนี้เช่นเดียวกันครับเนี่ยคิดเลขตรงนี้นะนะครับอ่ะจะได้ออกมา ศูนย์จุดสามสี่ นะครับ ที ที เอ นะครับ แล้วตัวเลขที่เหลือตรงนี้ กดขึ้นเลขยาวๆเลยครับ จะได้แปดสิบครับ เนี่ยแปดสิบ เท่ากับศูนย์ คือทำให้มันสั้นลงให้มันงวดลงนะครับหลังนั้นก็ดึงตัวร่วม อ่ะดึงตัวร่วมนะครับอ่ะมาสองตัวหนึ่งเหลือตัวเดียว ที ที เอ เอาตัวเลขตัวนี้ เอาลบกันตามเครื่องหมายลบนี้ลบนี้อีกนะครับติดลบไปกันใหญ่ สองจุดหนึ่งสาม อ่าแปดสิบดึงลงมานะครับ เท่ากับศูนย์ ในเดาออกแล้วนะครับย้ายไงต่อตัวแปรติดลบเป็นฝ่ายย้ายไปแต่ขอเขียนฝั่งซ้ายก็เขียนเป็นค่าบวกก็ถือว่าเราย้ายแล้ว นะครับอ่าแปดสิบถือว่าอยู่เหมือนเดิมค่าติดบวกตรงนี้ก็จะคูณก็ย้ายลงมาหาร นะครับตัวแปรติดลบติดบวกย้ายให้ถูกด้วยนะครับ ก็ได้มา สามสิบเจ็ดจุดห้าหก อ่า นี่แหละครับคือแรงภายใน ของโซ่เหล็กนะครับในช่วง ที เอ ดูที่ free body ด้วย แล้วเป็นแรงภายในเนี่ย มันต้องเป็นแรงดึงแน่นอนอย่าลืมวงเล็บตัว T ให้ด้วย นะเพราะเนื่องจากเป็นเป็นในโซ่นะในเส้นเชือกต่างๆก็ต้องเป็นแรงดึง เพราะนั้นถ้าเรากลับไปที่ free body ทั้งระบบเนี่ย เป็นไง เราถือว่า เรารู้ตรงนี้แล้ว ใช่ป่ะเรารู้แล้วจริงไหมอ่า เราก็มาตัดจอยนะครับ เนี่ยตัดจอยนี้ต่อเลย ตรงนี้ถือว่ารู้แล้วนะเนี่ยเราตัดจอยเลย นะครับ รู้แรงนี้รู้แล้วเนี่ยลูกศรเนี่ยรู้รู้จากเนี่ยเนี่ยเขื่อนเดียวกันนะครับแนวเดียวกัน อันนี้รู้อันนี้รู้อันนี้ก็ต้องเสร็จเราปิดท้าย อ่ะแต่ตอนนี้เราไม่รู้มุมตรงนี้มันเปิดเท่าไหร่แล้วก็นะแรงภายในของช่วงนี้ของโซ่เหล็กเท่านั้นเอง โอเคนะตอนนี้กลับมาที่เดิมก่อน หลายคนอาจจะยังไม่เสร็จ เราก็หาเป็น เอ เอ็กซ์ กับ เอ วาย ได้ นะครับ อ่า เอ เอ็กซ์ กับ เอ วาย เอ เอ็กซ์ กับ เอ วาย ก็คืออะไร ย้อนอีกนิดนึงขอโทษก็คือเหมือนเป็นแรงปฏิกิริยาตรงนี้ ที่ฐานรองรับที่จุด A ตรงนี้ เรารู้ตรงนี้แล้ว แนวเดียวกันเนี่ยเราก็แตกมันเข้าสู่แกน x แตกมันเข้าสู่แกน y เท่านั้นเอง นะครับ ก็เอา ที ที เอ สามสิบเจ็ดจุดห้าหก อันนี้คือ ที ที เอ นะครับ แต่เข้าสู่แกน x เลขอะไรส่วนกัน เลขหนึ่งส่วนด้วย หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับจะได้ สามสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ กิโลนิวตันไปดูที่ free body จะนอนไปทางด้านขวามือ ส่วน เอ วาย ก็เอา สามสิบเจ็ด จุดห้าหก นะครับแต่เข้าสู่แกน y ดูเลขส่วนดีๆ เอา ศูนย์จุดหก หารด้วย หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับไปดูที่รูปด้วย สิบเก้าจุดสองหก กิโลนิวตัน เป็นแกน y ก็แรงขึ้น อ่าตัวนี้ที่หาเพิ่มเติมเนี่ย เปรียบเสมือนว่าเป็นแรงปฏิกิริยาที่ฐานรองรับแบบหมุดที่จุด A ทางด้านขวามือนะครับเมื่อเรารู้แรงภายในของโซ่เหล็กนะ ที เอ แล้วก็สามารถไปหาคำตอบตรงแรงปฏิกิริยาตรงฐานรองรับแบบหมุดที่จุด A ได้เพิ่มเติมได้นะครับ หลังจากนั้น เราเหลืออีกหนึ่งคำตอบครับอันนี้ผมเสร็จแล้วนะครับ เหลืออีกหนึ่งคำตอบ เราถือว่าเรารู้แรงช่วงนี้แล้วเราตัดจอยนี่เลยครับ free body ระบบย่อย นะครับที่จุด T ที่จุด T นะครับ วาดเลย วาดรูปเลย เห็นน้ำหนักลัง ตัวนี้ ยี่เท่าไหร่ครับ ยี่สิบอ่า ที่ผมวงไว้วาดนะอ่า ตรงนี้คือ T T เลยครับ ที ที เอ รู้แล้ว มีค่า สามสิบเจ็ดจุดเท่าไหร่ครับห้าหก อ่า รู้แล้ว ก่อนหน้านี้ ส่วนฝั่งนี้ กำลังอยากรู้คือ T นะครับ ที ที โอ อ่า เท่ากับเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวถ้าเก้าอี้ไม่พอต้องยกนะครับเพราะเราเราจับไปห้องสอบนะครับไปเอาตรงนั้นมานั่งเอา อ่าตอนนี้ ใส่ลงไป เข้าไปเข้าไปในในเลยเดี๋ยวเพิ่งมีคนนะ อันนี้สีตาหนึ่ง นะสีตาหนึ่ง เนี่ย free body รูปนี้ประมาณนี้วาดให้ได้ อ่าแล้วตรงนี้เอาสามเหลี่ยมมาแปะ ที่เคยแปะไว้ครับ ศูนย์จุดหก อ่ากับหนึ่ง นะครับ ฝั่งตรงข้าม หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด อ่า หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด อันนี้เป็น free body ระบบย่อยอ่ะถ้าเน้นอีกครั้งหนึ่งก็คือที่ joint T ที่ joint T พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องทำขั้นตอนตัวนี้ถ้าเราถ้าเราพอคุ้นเนี่ยก็คือต้องหามุมตรงนี้ให้ได้ก่อน ก็มีการติดสมการแน่นอนนะครับแล้วก็จะได้คำตอบแรงภายในที่โจทย์ต้องการให้เราหา ในช่วง ที โอ ของโซ่เหล็กตัวนี้นะครับ วิธีการก็คือเหมือนตัดจอยเลยครับแต่จะต้องติดเป็นสมการนะครับเพราะว่าเราไม่รู้มุมกับไม่รู้แรงภายในนะครับ จะเอาไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังไม่มีผลครับ Fy Fx ในที่นี้ใช้ซิกมา Fy เท่ากับศูนย์ขึ้นก่อน นะครับเท่ากับศูนย์ขึ้นก่อนนะครับอ่าขึ้นเป็นบวกครับ อ่าขึ้นเป็นบวก อ่าลุยเลยครับอ่า เอา ที ที โอ ก่อนที่เราอยากรู้ขึ้นก่อน ที ที โอ เนี่ยถ้าแตกเข้าสู่แกน y cos หรือ sin ครับ sin sin เท่าไหร่ครับ sin ซีต้าหนึ่งนะครับ sin ซีต้าหนึ่ง นำได้นำมาเลยนะครับ อ่าตรงนี้แตกเข้าสู่แกน y เปรียบเสมือนอยู่เงี้ยเข้าสู่แกน y มีอะไรที่ไปแกน y ได้อีกก็แรงนี้ นะครับ ก็บวกด้วย สามสิบเจ็ดจุด ห้าหก คือ ที ที อะไร ที ที เอ แต่คราวนี้ต้องแตกแกน y เป็นสามเหลี่ยม ก็เอา ศูนย์จุดหก ส่วนด้วย หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด อ่า เนี่ยแกน y ตอนนี้มีแรงลงลบเท่าไหร่ครับ ลบยี่สิบ อ่านี่แหละครับ ซิกมา Fy พอเสร็จแล้วย้ายข้างครับ ที ที โอ ไซน์ซีต้าหนึ่ง ถือเป็นตัวแปรนะครับที่เราไม่รู้สองตัวนี้มุมซีต้าหนึ่งกับ ที โอ เราก็เอามาคั่นที่เหลือก็ย้ายไปอยู่ฝั่งศูนย์กับเครื่องหมายให้หมดจากบวกกลายเป็นลบ ก็ย้ายข้างแหละทำไม่ได้ บวกด้วยยี่สิบ นะครับคิดเลขให้ได้งวดเลย ที ที โอ นะ ที ที โอ ไซน์ซีต้าหนึ่ง คิดเลขตรงนี้มาครับ ได้ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ อาจจะมีคนทำมานะครับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ เอาตรงนี้ติดไว้ครับเป็นสมการที่หนึ่ง อ่า พอเสร็จแล้วก็รวมแรงแกนอะไรต่อครับ y ไปแล้วก็แกนอะไรต่ออ่าแกน x ต่อเท่านั้นเองนะครับก็ซิกมา fx นะไปยกเก้าอี้มานะครับซิกมา fx เท่ากับศูนย์นะครับ นะ เท่ากับศูนย์ขวาเป็นบวก นะขวาเป็นบวก เอา ที ที โอ ไว้ฝั่งซ้ายเหมือนเดิม ถ้าขวาเป็นบวกตัวนี้ต้องติดอะไรครับนะติดลบ ลบด้วย ที ที โอ คอสหรือไซน์ซีต้าหนึ่งครับเข้าคอส อ่า เหลืออีกหนึ่งแรงคือ ที ที เอ ไปทางขวาบวกไปกินนะครับคือ สามสิบเจ็ดจุดห้าหก นะครับ จับให้นอน สามเหลี่ยมเรียกอะไรส่วนกันครับ หนึ่งส่วนด้วย หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ เท่ากับศูนย์ นะครับ อ่าโอเค แล้วก็ทำให้งวดตัวแปรติดลบเป็นฝ่ายย้ายไปติดบวกแต่ขอเขียนฝั่งซ้าย คอสซีต้าหนึ่งพวกนี้มันอยู่ที่เดิมแต่ไปเขียนฝั่งขวาก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องเครื่องหมาย นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ คิดให้งวด ที ที โอ cos ซีต้าหนึ่ง หารกันได้ สามสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ ครับ ติดไว้เป็นสมการที่เท่าไหร่ครับถ้าเดา สอง อ่า แล้วเรามองสมการที่หนึ่งกับสองไว้ สมการที่หนึ่งเนี่ยจะเป็น ที ที โอ sin ซีต้าหนึ่ง สมการสองจะเป็น ที ที โอ cos ซีต้าหนึ่ง เราทำสมการแบบนี้จุดมุ่งหมายของเราคือจะหามุมไม่ได้ก่อน ถ้ารู้ซีต้าหนึ่งก็แตกแรงได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาต่อที่ขั้นตอนการแก้สมการแล้วนะครับ ถ้าเดาเนี่ย เราจะได้ความสัมพันธ์เป็นคำว่าแทนเราต้องเอาหนึ่งหารสองหรือสองหารหนึ่งครับ เออต้องเอาหนึ่งหารสอง เพราะเราอยากได้คำว่าแทนซีต้านะครับ วิธีการทำอะไร เราก็เอาฝั่งซ้าย กับฝั่งขวา ของสมการหนึ่งมาหารกันนะครับดูที่ฝั่งซ้ายสมการหนึ่ง ฝั่งซ้ายสมการหนึ่งคือตัวนี้ ที ที โอ sin ซีต้าหนึ่ง นะครับ ที ที โอ sin ซีต้าหนึ่ง นะครับฝั่งซ้ายสมการสองคือ ที ที โอ cos ซีต้าหนึ่ง นะครับส่วนฝั่งขวาสมการหนึ่งคือ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ตัวเลขนะครับฝั่งขวาสมการสองคือ สามสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลักสมการธรรมดาอันนี้ตัดทิ้งไปเลย ตัดทิ้งไปเลย นะครับ เพราะ ที ที โอ เหมือนกัน แล้วถ้าเคยเรียนเนี่ยไซน์ส่วนคอสคืออะไรครับ คือแทน นะครับ คงจะไม่ต้องอธิบายเนาะไซน์ส่วนคอสคือแทน แทนซีต้าหนึ่งนะครับอันนี้ก็ดึงลงมาแล้วก็ย้ายกดขึ้นเลขออกมาให้ได้เป็นมุมเท่านั้นเอง นะครับ ซีต้าหนึ่ง อ่ะก็เท่ากับ arc tan หรือเรียก tan ลบหนึ่งอะไรเนี่ยนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ สามสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ หารออกมา จะได้ หนึ่งจุดสามสอง องศา เก้าอี้มาพยายามเข้าในในก่อนนะครับไปนั่งตรงปากประตูนะครับ นะเก้าอี้พับมาเก้าอี้ไม้ไปอีกนะ หนึ่งจุดสองสามสอง องศานะครับได้เป็นค่ามุมออกมานะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เอาซีต้า มุมตัวเนี้ยไปแทนในสมการเท่านั้นเอง นะครับสมการที่ว่าคือสมการหนึ่งหรือไม่ก็สมการอะไรครับ ตอนนี้ซีต้าหนึ่งเรารู้ยัง รู้แล้วนะเราจะหาตัวนี้กัน นะครับ ซีต้าหนึ่ง หนึ่งจุดสามสอง องศา เพราะฉะนั้นเราก็นำซีต้าหนึ่ง หนึ่งจุดสามสอง องศา นะครับไปแทนในสมการที่หนึ่งแล้วกัน สมการที่หนึ่งแล้วกัน นะ เราไปดูสมการหนึ่งตัวนี้ สมการหนึ่งตัวนี้มาไปลอกมานะครับ ที ที โอ sin ซีต้าหนึ่งไปเอาเก้าอี้ตรงนู้นอ่ะตรงข้างหน้าเนี่ยเก้าอี้พับๆไปจากเก้าอี้ไม้มานะ สมการหนึ่งเล่ามาก่อน ที ที โอ sin ซีต้าหนึ่งเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ คนนั่งตรงปากประตูคอยบอกนะว่าเอาเก้าอี้ตรงไหนนะอย่าบอกผิดนะ รับหน้าที่นี้ไปด้วยอาจารย์จะไม่ต้องพูด ที ที โอ sin ซีต้าหนึ่ง ขยับเข้ามาในในก่อนนะ sin ซีต้าหนึ่งนะครับเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ อ่ะนี่คือหน้าตาสมการที่หนึ่งที่เราไปเอามา ตรงไหนมีคำว่าซีต้าหนึ่งเนี่ยเราแทนกี่องศาลงไปครับ หนึ่งจุดสามสอง องศาที่เหลือเป็นขั้นตอนของพวกเราแล้วครับก็แค่เป็นเรื่องของการแทนค่าเท่านั้นเอง ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ที ที โอ ก็ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ หารด้วยไซน์ หนึ่งจุดสามสอง นะครับ จะได้ สามสิบสองจุดหนึ่งสอง นะครับหน่วยเป็นกิโลนิวตัน และต้องเป็นแรงดึงแน่นอน จาก free body ที่สมมุติไว้ด้วยนะครับ นี่แหละครับถ้าเอาจริงๆคือสิ้นสุดการต่อไปแล้วเพราะว่าโจทย์ต้องการแค่แรงภายในแค่สองช่วงนี้ ของโซ่เหล็กของเรานะครับแต่ถ้าเราไม่มั่นใจกลัวจะผิด ก็อาจจะเพิ่มขั้นตอนการตรวจคำตอบลงไป วิธีการก็นำเซต้าหนึ่งเหมือนเดิม แต่เมื่อกี้นี้เราแทนในสมการไหนครับหนึ่งคราวนี้เราแทนในไหนแทนครับสองเท่านั้นเอง อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูหน้าตาสมการสองที่ทำไว้ อ่า เราก็ไปลอกมา ที ที โอ cos ซีต้าหนึ่งนะครับ สามสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ อ่าอันนี้คือสมการสอง อ่า ตรงไหนมีคำว่าซีต้า นะครับมีคำว่าซีต้าแล้วก็แทนลงไป ซีต้าแล้วก็ หนึ่งจุดสามสอง องศา นะครับ สามสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ ไม่ว่าจะไม่พูด อ่า พอตรงนี้เสร็จแล้วก็ย้ายต่อ สามสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ คอส หนึ่งจุดสามสอง องศา นะครับ ก็คงจะต้องใกล้เคียงกันของผม error นิดเดียว หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสอง โอเคพอเป็นการตรวจคำตอบนะครับ ก็แสดงว่า แรงภายในที่เราหาเนี่ยน่าจะตอบถูกแน่นอน นะครับ แล้วก็ ถ้าเราสังเกตดูจากจากโจทย์เนี่ย วางโจทย์ก่อนนะ ตอนนี้เรารู้อันนี้แล้ว ใช่ป่ะ เราเหลืออีกหนึ่งช่วงตัวเนี้ย เราจะไปลองซ้อมต่อถ้าจะหาตรงนี้ต่อต้องตัดจอยอะไรครับ จอยอะไร จอยโอตรงนี้ต้องเป็นซีต้า สอง อันนี้ก็เป็นซีต้าหนึ่ง อันนี้ก็ซีต้าสองนี่เป็นต้นอาจจะไปลองทำเพิ่มเติมดูแต่ถ้าเป็นการทดสอบก็ดูที่คำสั่งของโจทย์ให้ทำถึงขั้นไหนนะครับ อาจจะไปลอง หัดทำ ต่อนะครับ หา ที โอ ดี กับระยะหย่อน y อันนี้เรียกว่าระยะหย่อน ดูที่รูปนะจะมีระยะหย่อนอยู่ แล้วก็ความยาว ของโซ่เหล็ก ทั้งหมด เนี่ยฝากไปหัดอีกสัก นะ สามอย่าง ซึ่งมีตัวอย่างแสดงไว้ในตำราเรียนหลัก ไปเพิ่มเติมได้นะครับไปฝึกฝนเพิ่มเติมได้ แต่ถ้าตอนสอบทดสอบก็ดูแค่ว่าเขาสั่งให้หาแค่ไหนก็หาแค่นั้นพอได้ครบมั่นใจว่าถูกแน่ก็พอได้เลย ไปลองฝึกทำด้วยนะครับ